โอเคนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับน้องๆ2คนจาก2โครงการด้วยกันนะครับ น้องคนแรกชื่ออะไรครับ
ขิงค่ะ
โครงการ
ละอ่อนพาแอลค่ะ
โอเค และน้อง
อุ๊บอิบค่ะ
จากโครงการ
เครื่องหอมไล่ยุงค่ะ
ที่ผ่านมา2วันนี้ รู้สึกยังไงกับโครงการบ้าง
รู้สึกว่าได้รับความรู้เยอะมากค่ะ แล้วก็ได้มาสถานที่แปลกตาใหม่ ๆ ที่แบบยังไม่ได้เคยมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ดีใจมากที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้ เพราะว่าได้เปิดโอกาสหลาย ๆ อย่างเลยค่ะ ว่าแบบได้รับการเรียนรู้ใหม่ ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ joy สุดๆ enjoy มากค่ะ
ใส่น้องอุ๊บอิบครับในส่วนของประสบการณ์ที่ได้2วันเราได้อะไรบ้าง
ตอนมาก็คือได้ skill หลาย skill ขึ้นมาเลยค่ะ ทั้งแนวคิดการแก้ไขปัญหาวิธีการมองมุมอื่นๆ แล้วก็ชอบตรงที่สอนการตัดต่อการถ่ายคลิปอะไรพวกนี้นะคะ เพราะว่ามันได้พัฒนาฝีมือหลายอย่างค่ะ
บรรยากาศช่วงไหนที่เราชอบมาก
ชอบตอนที่พี่ไอซ์กับพี่จอยเขามาสอนเต้นค่ะ
ขอดูพี่ไอพี่จอยโผล่ด้านหลังหน่อยครับ นะครับ
ชอบค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
คาวบอยออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอยเจ้าหญิงถูกขัง
เฮ้ยเฮ้ยพอ
สนุกโหดมันท้ามาก
บนหอคอยคอยแจ็คช่วยเหลือ
ช่วงนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
จากลอยมารังควานอาห้วยข้ามดงตาลผ่านดงต้นกล้วยหอคอยอยู่เกาะกลางลำห้วย
ไป แยก
แจ็คมาถึงร้องโอ้ my god เจ้าหญิงคุณคงจำไม่